มาจากฝรั่งเศสก็ต้องฝ่ายน้ำเงินเลยครับ ส่วนภูตะวันนั้น ก็ดูว่าจังหวะฝีมือความเป็นมวยดูน่าจะได้เปรียบแหละครับ
เดี๋ยวซ้ายของใครครับ จะรวดเร็วและก็เข้าเป้ามากกว่ากันครับ หน้าขวาพยายามเขี่ยซ้ายหลังก็ทักทายขึ้นไปครับฮิวโก้
นี่ครับมวยทางเดียวกันครับซ้ายกับซ้ายครับซ้ายของใครจะนำทางสู่ชัยชนะให้กับตัวเองครับภูตะวันเพชรนาคาครับ ส่วนน้ำเงินฮิวโก้จากประเทศฝรั่งเศสฮิวโก้ทีเคยุทธนาครับ ความเก่านี่แน่นอนครับนักชกไทยเจ้าถิ่นของเราครับดูดีกว่าพอสมควรครับแต่ว่าถ้าทรหดความอึดความทนพลังกำปั้นครับโอ้โหนี่ครับผมบอกแล้วครับโอ้โหจังหวะฮุกซ้ายแล้วก็ต่อยซ้ายตรงครับฮุกขวาแล้วต่อยซ้ายตรงนี่สะดุ้งครับทางด้านภูตะวัน
ดูว่านักชกมาจากฝรั่งเศสนี่จะลูกครึ่งหรือว่าฝรั่งเศสแท้ๆนี่ถ้าไม่แน่จริงไม่ผ่านสังเวียนมาพอสมควรนี่ก็คงจะไม่กล้าบินมาชกในไทยเหมือนกันครับ
เดี๋ยวดูครับไม่ธรรมดาแน่ครับรายนี้ครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์กระดูกมวยอยู่ทางแถบภาคอีสานแล้วครับฮิวโก้ครับเอาทีบไว้ก่อนครับภูตะวัน ค่อยๆเดินขยับเข้ามาครับฮิวโก้ ต่อยขวาต่อยซ้ายครับ
นี่ครับเดินเปิดเกมท้านักชกไทยเจ้าถิ่นนี่ สู้เลยครับโอ้ยฮุกขวาครับนี่โอ้ โอ้โหเพลินไปหน่อยครับฮิวโก้โดนศอกซ้ายนับเลยครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวต้องนับครับบังลี
โอ้โหจังหวะเข้าไปฮุกขวาฮุกขวานะครับ เล่นงานทางด้านของภูตะวันนะครับแต่ว่ามาพลาดโดนบวกเข้าไปนี่หล่นเลยเอาดูตีภูตะวันได้ใจนะครับตอนนี้พยายามจะขยี้เหมือนกันขยับเข้าไป นี่นะครับโอ้โหแต่ว่ามาโดนบวกหมัดเอาทำท่าจะเอียงเอียงเอาไข่นกไทยดีกว่าครับคู่นี้ครับ
เอา ดูครับนี่ครับโดนได้นับแต่ว่าตัวเองโดนหมัดแล้วออกอาการต่อยซ้ายครับฮิวโก้กดคอลงมากรรมการเบรกก่อนครับโอ้โห
โอ้
สุดมันครับ
โอ้โหเบียดกันแล้วใจแบบนี้เลยนะครับอะไรยังเกิดขึ้นได้ทั้งคู่นะครับเอาภูตะวันโดนเอาไม่ดีแกว่งเอามาดูนะครับฮิวโก้ฮิวโก้ขยับเข้าไป
โอ้ นี่ครับสัญญาณเดือดมาแล้วครับได้นับแล้วจะโดนน็อกหรือไม่ครับทางด้าน ภูตะวันครับแม่อาการนี่โค้งเคงโค้งเคงครับพี่เอก
อ้าวคนได้นับครับอาการไม่ค่อยดีแล้วครับอาการไม่ค่อยดีแล้วครับเจอหมัดซ้ายสับศอกขึ้นไปครับเอาเลือดครับ
ดูว่ายังเมาอยู่นะครับภูตะวันยังมึนอยู่นะครับโดนบวกเข้าไปถึงแม้ว่าจะไม่โดนนับก็ตามเอาโอ้โหฮิวโก้วงในดูจังหวะการล็อกนะครับล็อกเอาไว้ตี เกมนี้ไม่หนังชีวิตแน่แล้วครับเป็นหนังสั้นแน่นะครับอยู่ที่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเท่านั้นแหละครับ
โอ้ได้นับก็จริงแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ครับ <laughs> ไม่มีอะไรแน่
ที่จะเป็นหนังสั้นนั้นสูงอ่ะมาดูนะครับฮิวโก้นี่ทีมงานบอกให้เดินเบียดเข้าไปนะครับขยับไปเรื่อยดูว่าใครจับแม่นกว่าโอ้โดนอีกโอ
โอ้
ย้เอาเลยครับทำท่าจะยกล้อไปเหมือนกันนะครับโดนสายทิ่มตรงๆของฮิวโก้
นี่พยายามจะต่อยหมัดเรียกนับเรียกแต้มคืนมาครับทางด้านฮิวโก้ฮุกซ้ายลำตัวครับเอาครับเริ่มทำได้ดีครับซ้ายยาวๆโอ้ฮุกขวาครับซ้ายจิ้มตรงเข้าไปครับออกอาการสะดุ้งน้ำบานน้ำกระจายนะครับทางด้านภูตะวัน
ต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยนะครับโอ้โหดูแล้วเริ่มจะหันไปมองพี่เลี้ยงแล้วเหมือนกันแล้วครับภูตะวันฮิวโก้ดูจะมั่นใจนะครับค่อยๆขยับไม่รีบร้อนหมัดนี่ใช้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเกี่ยวเอาดูจังหวะนะครับโอ้โหเลือกออกด้วยนะครับไม่ออกมั่วด้วยนะครับฮิวโก้
เออดูครับกำเดาไหลแล้วครับโดนพิษหมัดของฮิวโก้เข้าไปครับภูตะวัน โอ้ซึมเหมือนกันนะครับโดนเข้าไปหลายหมัดครับ สะสมหรือเปล่าครับ ต่อยต่อไม่ต่อยต่อครับฮิวโก้ครับเล็งแล้วเล็งแล้วทิมไม่ทิมครับทิมไม่ทิมครับ อ้าวอ้าวอ้าวหลบได้หมัดซ้ายหมัดขวาโอ้
โอ้นี่ครับต่อยซ้ายครับกระเด็นครับจังหวะนี้ฮุกขวาต่อยหนึ่งสองพยายามจะปิดบัญชีครับเรียบร้อยครับโอ้โหกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับโบกมือยุติการชกครับได้นับแต่ว่ากลับมาโดนน็อกครับบังลี
โอ้โห นี่ เพราะว่าปลายยกแรกนั้นก็เริ่มออกอาการแล้วนะครับโดนเข้าไปนี่วูบวาบตลอดนะครับในที่สุดก็เป็นทางฮิวโก้นะครับ นักชกลูกครึ่งฝรั่งเศสนะครับ ลูกชายของวันดีศักดิ์นำเจริญนะครับอดีตนักชกดังเช็คบินในยกที่สองนะครับหลังจากที่พลาดโดนนับก่อนในยกแรกครับ
เนี่ยโอนเอ็นไปตามหมัดเลยนะครับหมัดแต่ละทีมาของฮิวโก้ครับแกรอจังหวะขย่ำอยู่แล้วครับ พยายามเลือกออกไปด้วยครับยกแรกโดนนับยกที่สองฮิวโก้ชนะน็อกครับเบ็ดเสร็จเลยครับ